สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ จากที่คลิปก่อนหน้านี้ Poyja เคยมารีวิวคีย์บอร์ด Royal Kludge รุ่น rk61 อันนี้ไว้แล้วนะคะ คลิปนี้มาดูคีย์บอร์ด Royal Kludge รุ่น rk68 กันบ้างค่ะ อันนี้จะเป็นแบบ 68 ปุ่มนะคะ มีไฟ RGB มีแป้นพิมพ์ไทย แล้วก็เป็น Hot Swap สามารถเปลี่ยนสวิตช์ได้ด้วยค่ะ รุ่น rk68 อันนี้ Poyja สั่งมาจากแอป Shopee นะคะ ราคา 1,890 บาทค่ะ เดี๋ยว Poyja จะใส่ลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะ ทีนี้มาเปิดกล่องดูกันค่ะ นี่ค่ะ ตัวกล่องจะเป็นแบบนี้นะคะ ที่ด้านในก็จะมีคู่มือการใช้งานค่ะ แล้วก็ตัวคีย์บอร์ดนะคะ แล้วก็ที่ด้านล่างกล่องนะคะ ก็จะมีเป็นสายชาร์จแบบ Type C นะคะ มีสวิตช์มาให้เปลี่ยน 4 อันค่ะ แล้วก็สุดท้ายเป็นที่ดึง keycap แล้วก็ที่ดึงสวิตช์นะคะ และในกล่องก็จะมีประมาณนี้ค่ะ มาดูที่ตัวคีย์บอร์ดกันก่อนเลยนะคะ นี่ค่ะ Poyja จะเทียบขนาดกับ rk61 ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ตัว rk68 จะยาวกว่าเล็กน้อยนะคะ มีปุ่มฝั่งนี้เพิ่มมาค่ะ แล้วก็อันนี้จะมีปุ่มลูกศรแยกนะคะ ส่วนความกว้างก็จะพอๆกันค่ะ นี่ค่ะ ทีนี้มาดูที่รอบๆตัวคีย์บอร์ดกันนะคะ ตรงนี้จะมีเขียนชื่อยี่ห้อไว้นะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ มีสวิตช์ on off นะคะ แล้วก็มีสวิตช์เปลี่ยนระหว่าง wireless กับ Bluetooth ค่ะ เป็นตัว B แล้วก็ตัว G นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นตัวรับสัญญาณ Bluetooth ค่ะ จะเป็นแม่เหล็กดูดอยู่นะคะ ก็อันนี้เป็นที่เสียบสายค่ะ อันนี้จะเป็นที่เสียบสาย Type C นะคะ ใช้ได้เป็นทั้งสายชาร์จแล้วก็สายเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กค่ะ สำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้สามารถเชื่อมต่อได้ 3 แบบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบใช้สายแบบ wireless หรือว่าแบบบลูทูธนะคะ สำหรับแบบใช้สายเนี่ยก็ใช้สาย Type C ที่เขาให้มานะคะ หรือว่าสาย Type C แบบอื่นๆก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ เอาสาย Type C เสียบเข้าไปตรงนี้นะคะ แล้วก็ ปรับสวิตช์ไปที่ off ค่ะ จากนั้นก็เอาสายอีกฝั่งหนึ่งเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กนะคะ แล้วก็สามารถใช้งานได้ทันทีเลยค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ต่อมาจะเป็นการใช้งานแบบ wireless ค่ะ สำหรับการใช้งานแบบ wireless นะคะ ให้เปิดสวิตช์มาที่ on ค่ะ แล้วก็สวิตช์อีกอันนึงให้เลื่อนมาที่ตัว G นะคะ จากนั้นก็เอาตัวรับสัญญาณ wireless เนี่ยไปเสียบกับคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กแล้วก็สามารถใช้งานได้ทันทีค่ะ แล้วก็แบบสุดท้ายจะเป็นการเชื่อมต่อแบบบลูทูธนะคะ เดี๋ยว Poyja เชื่อมต่อให้ดูค่ะ Poyja ทดลองเชื่อมต่อกับ iPhone ให้ดูนะคะสำหรับการเชื่อมต่อแบบบลูทูธก็ให้เปิดสวิตช์มาที่ on ค่ะ นี่ค่ะ เปิดมาที่ on นะคะ จากนั้นที่ตัวอักษรให้เลื่อนมาที่ตัว B ค่ะ อันนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ 3 อุปกรณ์เลยนะคะสำหรับอุปกรณ์ที่ 1 ให้กดปุ่มฟังก์ชัน แล้วก็ตัว Q ค้างเอาไว้ค่ะ จนตัว Q กระพริบถี่ๆนะคะ จากนั้นก็เปิดบลูทูธที่โทรศัพท์ได้เลยค่ะ ก็จะมีชื่อคีย์บอร์ดขึ้นมานะคะ กดเลือกเลยค่ะ แล้วก็กด pair นะคะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็เชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ทดลองพิมพ์ได้เลยค่ะ เวลาจะเปลี่ยนภาษาก็กด Ctrl แล้วก็ Space Bar นะคะ ก็จะเปลี่ยนภาษาค่ะ นี่ค่ะ การใช้งานก็ง่ายๆเท่านี้เองนะคะ ทีนี้เดี๋ยว Poyja สลับใช้อุปกรณ์ให้ดูค่ะ สำหรับอุปกรณ์ที่ 2 ที่ Poyja ใช้จะเป็น iPad อันนี้นะคะ การเชื่อมต่อก็เหมือนเดิมค่ะ ถ้าอุปกรณ์ที่ 2 ก็กดฟังก์ชัน แล้วก็ตัว W ค้างไว้นะคะ จนตัว W กระพริบถี่ๆค่ะ แล้วก็เปิดบลูทูธที่ iPad ขึ้นมานะคะ แล้วก็กดเลือกคีย์บอร์ดได้เลยค่ะ กด pair นะคะ เท่านี้ก็ connect เรียบร้อยแล้วค่ะ ทดลองพิมพ์ได้เลยนะคะ เปลี่ยนภาษาก็เหมือนกันนะคะ กด Ctrl แล้วก็ Space Bar ค่ะ เวลาจะสลับอุปกรณ์นะคะ ถ้าจะสลับกลับไปอุปกรณ์ที่ 1 ก็ให้กดฟังก์ชัน แล้วก็ตัว Q ค่ะ เท่านี้ก็จะสลับกลับมาอุปกรณ์ที่ 1 เรียบร้อยแล้วนะคะ สลับมาอุปกรณ์ที่ 2 ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ กดฟังก์ชันแล้วก็ตัว W นะคะ เท่านี้ก็สลับมาเรียบร้อยแล้วค่ะ สลับได้รวดเร็วมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะสำหรับการใช้งานบลูทูธก็ง่ายๆเท่านี้เองนะคะ ต่อมามาดูที่ไฟคีย์บอร์ดกันบ้างนะคะ มีไฟให้เลือกถึง 10 กว่าแบบเลยค่ะ วิธีเปลี่ยนแบบไฟก็ให้กดฟังก์ชันแล้วก็เครื่องหมายนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเปลี่ยนแบบไฟไปเรื่อยๆนะคะ ไฟสวยมากเลยนะคะ ก็เลือกโหมดที่เราชอบได้เลยค่ะ กดสลับไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็สุดท้ายมาดูที่การเปลี่ยนสวิตช์แล้วก็เปลี่ยน keycap กันค่ะ สำหรับอุปกรณ์ที่แถมมานะคะ ส่วนนี้เอาไว้เปลี่ยน keycap ค่ะ แล้วก็อันนี้เอาไว้เปลี่ยนสวิตช์นะคะ แต่ Poyja ใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่นะคะ เพราะว่าถนัดมากกว่าค่ะ จะเป็นที่ดึง keycap รูปอุ้งเท้าน้องแมว แล้วก็ที่ดึงสวิตช์อันนี้นะคะ มาเริ่มดึง keycap ออกกันเลยค่ะ วิธีดึงก็ง่ายๆนะคะ ใส่ไปแบบนี้แล้วก็ดึงขึ้นมาเลยค่ะ สำหรับตัวสวิตช์ที่ปอยเลือกอันนี้จะเป็นสวิตช์สีแดงนะคะ จะเป็นสวิตช์แบบเสียงเงียบค่ะ ต่อมามาดูวิธีดึงสวิตช์ออกกันนะคะ วิธีก็ง่ายๆค่ะ คีบลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงขึ้นมาได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ดึงขึ้นมาได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ปอยจะเปลี่ยนสวิตช์เป็น GATERON Milky Yellow ที่มีอยู่อันนี้นะคะ วิธีใส่สวิตช์ก็ให้ เอาส่วนที่เป็นสีทองอันนี้นะคะ หันลงค่ะ ให้ตรงกับ ร่องนะคะ ก็กดลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปง่ายๆเท่านี้เองนะคะ ทีนี้ก็ใส่ keycap ที่เราต้องการได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ นี่ค่ะสำหรับวิธีการเปลี่ยน keycap แล้วก็สวิตช์ก็ง่ายๆเท่านี้เองนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับการใช้งานเบื้องต้นของคีย์บอร์ด rk68 ค่ะเราก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ